สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำเดือนนะคะ ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ของชาววันอังคารนะคะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ID ไลน์ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับชาววันอังคารทั้งหลายนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของชาววันอังคารนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วหมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาววันอังคารนะ หมอฟ้าขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ยิปซีให้10ใบนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10มาดูกันนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอังคารราชินีไม้เท้า ราชินีไม้เท้าหมายถึงการงานนะคะ การพูดคุย การติดต่อ การเจรจานะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะ ราชินีไม้เท้าขึ้นมานี้เรียกว่าคนวันอังคารขยันนะคะนะ คิงไม้เท้า การจัดการ การวางแผนงาน ไอเดีย โปรเจกต์ สิ่งต่างๆ ในช่วงนี้นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการลงทุนนะคะ การประกอบธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะ1ถ้วย1ถ้วยนี้เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้นะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ เก้าดาบแต่ก็มีความเครียดมีความกังวลอยู่บ้างนะคะ กับสภาวะกับสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะเก้าดาบนอนไม่ค่อยจะหลับอึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจนะคะ กับสภาวะกับเศรษฐกิจนะคะในช่วงนี้นะคะ8ไม้เท้านะคะ เรียกว่าหน้าที่การงานมีความรับผิดชอบค่อนข้างจะมากนะคะนะใครบางคนทำงานมากกว่า2อย่างนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะ แต่อาจจะมีในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมเข้ามานะคะ ถ้าใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะ1ถ้วยจะค้าขายเกี่ยวข้องกับอาหารการกินขนมนมเนยนะคะนะก็เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะเรียกว่าต้องดูแลเอาใจใส่ลูกค้าให้ดีด้วยนะคะนะใจเขาใจเรานะคะ ราชินีไม้เท้านี่เรียกว่าพูดคุยเจรจาติดต่อเก่งนะคะนะรวมถึงคนวันอังคารนะคะ ราชินีเหรียญขึ้นมานะ จะมีในเรื่องของอสังหานะคะนะการเล่นหุ้นการลงทุนนะคะ การทำบ้านพักบ้านเช่านะคะนะหรือเกี่ยวข้องกับงานโรงแรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่รอในเรื่องของการสอบแข่งขันนะ ก็เรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะคะอาจจะมีในเรื่องของการสอบแข่งขันนะคะการสอบบรรจุงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนะสำหรับชาววันอังคารนะคะการงานนะคะรอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารด้วยนะคะ10ไม้เท้านี่เรียกว่างานหนักงานเยอะงานมากความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะบางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับไปทำที่บ้านนะคะบางคนนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานต้องจัดการวางแผนระบบงานนะคะสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะ4ดาบนะเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะอยากพักผ่อนนะคะนะอยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะรวมถึง4ดาบมีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะ8ดาบภายในใจก็มีแต่ความกังวลนะคะนะกังวลอึดอัดใจนะคะบางครั้งเรียกว่าคนวันอังคารมืด8ด้านเหมือนกันนะบางคนมักจะตกอยู่ในสภาวะวังวนของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆนะคะนะบางอย่างปัญหาบางอย่างมันมีทางออกมันมีทางแก้แต่ดูเหมือนตัวเรายังมีความกังวลอยู่นั่นเองนะคะ6เหรียญนะคะดวงมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะนะ6เหรียญก็เรียกว่าผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะนะมีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญสำคัญให้ต้องรับผิดชอบนะคะนะเรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะในเดือนนี้การเรียนประสบผลสำเร็จดีขอให้มีความตั้งใจมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะนะ ถ้าในเรื่องของถ้าใครที่ตกงานว่างงานนะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันอังคารนะ จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะหรือใครที่การเงินตึงๆมือนะคะก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะคนวันอังคารกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งเพราะฉะนั้นจัดการวางแผนในเรื่องของการใช้เงินสิ่งต่างๆให้ดีด้วยนะคะนะเรียกว่าคนวันอังคารเนาะเป็นคนที่ขยันนะคะเพราะฉะนั้นรายได้อาจ จะได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะแต่รายจ่ายก็มากด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะนะใครที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีปัญหากันยังคาราคาซังอยู่นะคะยังรักๆเลิกๆยังตัดกันไม่ขาดนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะรวมถึง1ถ้วยนะมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดการมีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะนะถ้าคนโสดนี่มีดวงของการได้พบรักนะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะได้พบรักกับคนในที่ทำงานนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าถ้าโสดนี้อาจจะโสดไม่สนิทนะคะนะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันคลุมเครืออยู่นะคะเรียกว่าสถานะความรักอาจจะไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะสุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะนะ รวมถึงจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะหรือใครบางคนนะบริวารลูกหลานอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะนะหรือตัวเราเองนะคะนะก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะในช่วงนี้นะคนวันอังคารมีดวงของการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปทำบุญนะคะเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะนะหรือเดินทางไปงานบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนวันอังคารในเดือนนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญกับน้ำนะทำบุญโดยการบริจาคน้ำนะคะนะอาหารเครื่องดื่มก็ได้นะข้าวสารอาหารแห้งนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะนะหรือทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะทำบุญทุกครั้งนะคะอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากคนตายนะ ตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคนะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข1มีเลข0มีเลข8และเลข6นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะยังไงก็อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของชาววันอังคารประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ